สามราศีดวงโชคลาภมาแน่ๆแบบไม่ต้องลุ้น คือราศีไหนจะใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงโชคลาภกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีเมษโชคเริ่มมีเข้ามาบ้างและช่วงนี้คุยกับใครไว้ สุดท้ายมักไม่ได้ตามที่เจรจา ราศีกันโชคพอมีมาบ้างจากคนใกล้ตัวและช่วงนี้มีความคิดอยากทำอะไรเยอะแยะไปหมดราศีธนู โชคโดดเด่นอย่างมากมาแบบไม่รู้ตัว และช่วงนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า